สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการจัดการเรียนการสอนเรื่องสระแอค่ะ สระแอจะเป็นยังไงสะกดยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฝึกผสมคำที่ผสมสระแอกันนะคะเรามาเล่นเกมกันค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมจับผิดภาพค่ะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพสองรูปนี้นะคะว่ามีส่วนไหนที่ไม่เหมือนกัน แล้วเรามาเฉลยกันค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะ ภาพแรกที่ไม่เหมือนกันก็คือภาพ ภาพตรงที่อยู่ตรงก้อนเมฆนะคะ ภาพที่สองอยู่ตรงตาของแม่หมาค่ะ ภาพที่สามคือภาพ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษที่ไม่เหมือนกันนะคะ ภาพที่สี่คือภาพ ขาของน้องหมาค่ะที่มันหายไปข้างหนึ่งและ ภาพสุดท้ายก็คือ ภาพกระดูกค่ะ เย้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อไปเรามาเล่นเกมอีกเกมหนึ่งนะคะเกมนี้มีชื่อว่าพยัญชนะตัวใดหายไป ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะแล้วดูซิว่าพยัญชนะตัวใดหายไป ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยแล้วจะเขียนว่ายังไงนะ เฉลยนะคะพยัญชนะที่หายไปก็คือออ่างกับกอไก่ค่ะเมื่อเราผสมสระนะคะจะได้คำว่าออีอีกออากาอ่านว่าอีกาค่ะ คำต่อไปเลยนะ พยัญชนะตัวใดหายไปคะ เฉลยก็คือทอทหารกับสอเสือค่ะ เมื่อเรานำพยัญชนะและสระมาผสมกัน เราจะได้คำว่า ทออาทาสออีสีอ่านว่าทาสีค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วลองดูซิว่าพยัญชนะตัวใดหายไปคะ เฉลยก็คือ ถอถุงกับหอหีบค่ะ เมื่อเรานำถอถุงกับหอหีบมาผสมกับสระ จะได้คำว่า ถออูถู หออูหู อ่านว่าถูหูค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ภาพนี้พยัญชนะตัวใดหายไปคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ พยัญชนะที่หายไปก็คือ ทอทหารและวอแหวนค่ะ เมื่อเรานำพยัญชนะและสระมารวมกัน จะสะกดได้ว่า ทออีที วออีวี อ่านว่าทีวีค่ะ ต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวใดหายไปคะ เฉลยก็คือ มอม้ากับถอถุงค่ะ ถ้าเราดูจากภาพ ภาพที่เราเห็นเป็นภาพมือถือใช่ไหมคะ พยัญชนะที่หายไปคือมอม้ากับถอถุงค่ะ เมื่อเรานำพยัญชนะมาผสมกับสระ จะสะกดได้ว่า มออือมือ ถออือถือ อ่านว่ามือถือค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสระแอกันนะคะ สระแอ วิธีการเขียนเราต้องเริ่มจากหัวค่ะ หัวของสระแอเป็นวงกลมจากข้างล่างนะคะ จากนั้นให้เด็กๆขีดขึ้นมาให้ตรงนะคะ สระแอจะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะ เวลาเขียนเราต้องเขียนให้ครบด้วยค่ะ อีกครั้งนะคะ สระแอ เราจะมนหัวจากข้างล่างแล้วขีดขึ้นมาข้างบนค่ะ สระแอจะมีทั้งหมดสองตัวนะคะ ในนี้ครูอาจจะเขียนไม่สวยนะคะเด็กๆ แต่วิธีการเขียนเราต้องมนหัวจากข้างล่างแล้วขีดขึ้นข้างบนนะคะ หลังจากที่เราฝึกเขียนสระแอกันไปแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าสระแอจะมีลักษณะเด่นยังไงบ้าง สระแอ ออกเสียงว่า แอ สระแอ เป็นสระเสียงยาวค่ะ เหมือนกับสระอา สระอี สระอู สระอือ นะคะ ต่อไปตำแหน่งของสระแอจะอยู่หน้าพยัญชนะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พอ แอ แพ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ สระแอจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านบทร้องเล่นกันค่ะ บทร้องเล่นนี้มีชื่อว่าลิงกับเสือนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วท่องไปพร้อมๆครูเลยค่ะ ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแหมาหาปลา เสือแก่มองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง อีกหนึ่งรอบนะคะ ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแหมาหาปลา เสือแก่มองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง เก่งมากๆค่ะเด็กๆ หวังว่าเด็กๆจะท่องได้แล้วนะคะ ต่อไปเรามาฝึกผสมคำที่ผสมสระแอกันนะคะ กอแอแก อ่านว่าแก ขอแอแข อ่านว่าแข งอแอแง อ่านว่าแง ชอแอแช อ่านว่าแช ถอแอแถ อ่านว่าแถ บอแอแบ อ่านว่าแบ ปอแอแป อ่านว่าแป พอ แอ แพ อ่านว่าแพ ฟอ แอ แฟ อ่านว่าแฟ มอ แอ แม อ่านว่าแม หอ แอ แห อ่านว่าแห ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมสระแอกันอีกรอบค่ะ เริ่มจาก กอแอแก อ่านว่าแก ขอแอแข อ่านว่าแข งอแอแง อ่านว่าแง จอแอแจ อ่านว่าแจ บอแอแบ อ่านว่าแบ งอแอแง งอแอแง แงแง บอแอแบ มออือมือ แบมือ มออีมี ผอลอแอแผล มีแผล ถออือถือ หอแอแห ถือแห กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ มออะมะ มอแอแม มะแม ดออูดู ลอแอแล ดูแล มออีมี พอแอแพ มีแพ ตออาตา ถออือถือ หอแอแห ตาถือแห พอแอแพ มออีมี งออูงู แพมีงู ลอแอแล ดออูดู พอแอแพ แลดูแพ เก่งมากค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสระแอกันไปแล้วนะคะ ครูหวังว่าเด็กๆ จะตั้งใจอ่าน ตั้งใจเขียน แล้วก็ตั้งใจทำการบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ